โอเคก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม Ready ProFile Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะผมก็มาต่อกับเกมเดียวมาซึ่ง เอาพูดให้มันรู้เรื่องโอเคก็มาต่อกับเกมดีเอ้ยคนสวยจ้าไปหาอะไรกินกันไหม ก็มาต่อกับเกมเดียวไม่ได้โปรดอย่ายุ่งกับฉันเลย ไม่ได้เอ้ยโอเคก็มาต่อกับเกมเดียว The Amazing Spider-Man นั่นเองนะครับผมก็หลังจาก part ที่แล้วไปแล้วก็ได้เจอ Black Cat ใช่ไหมโอ้ กด B เออนั่นแหละไม่ได้เล่นนาน ก็อย่างที่ว่าแล้วช่วงนี้ก็แบบ ติดเรียน <laughs> ก็คือแบบนะครับมันก็เป็นคนที่แบบ นะ เฮ้ยสไปเดอร์แมนขอบคุณมากฉันกลัวมากเลยอะ ก็ quest 2นี่เป็นอะไรที่แบบ <laughs> ก็คือแบบ <laughs> พูดอะไรไม่ถูกแล้วเมาเลย เล่น2จบไป 90% ก็เลยแค่ 10% ใช่ไหม ก็คือแบบ quest 2นี่มันก็จะเป็นแบบ quest ที่มีภารกิจให้เราช่วยพลเมืองเยอะกว่า quest หลักใช่ไหม รู้สึกนะครับผม โอเค เออตรงนี้ดิแถวๆนี้ landing ไป ฮึบ เฮ้ยเอ้ยอ๋อ นี่ไงพวกปล้นธนาคารที่ Black Cat บอกแล้วใช่ไหม มานะเรามาดิจิตอลกันเถอะน้อง อือหืออือหือคราวนี้ถ้าเสียงเกมดังไปหรือเบาไปขออภัยนะผม เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้จดจำเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยว cast The Amazing Spider-Man จบก็อาจจะ หายไปสักพักหนึ่งนะ <laughs> เพราะว่าจะเก็บตังค์ซื้อเกมใหม่นั่นเองมา cast นั่นเองนะครับผม ก็ตอนนี้ก็มีเกมที่เล็งไว้อยู่เนาะ ก็ Minecraft Story Mode นะครับผมแต่ก็ต้องเก็บตังค์ซื้อเมมซ้ำก็ต้องเก็บตังค์ซื้อเมมเพิ่มด้วยนะครับผม เพราะว่า เมมที่มีเนี่ยผมคิดว่ามันน้อยมากนะครับผม เอช เอาดิเว้ย เอาดิ มาดิ มา ดิจิตอลงบ มีแค่นี้เหรอ โอ้โห ไม่เห็นเยอะเลย บี <laughs> เตะไป ต่อย ต่อย เออมาดิกลางถนน เฮ้ย สไปเดอร์แมน แกสนุกกับการทำตัวป่วนมากเลยใช่ไหม จริงๆแล้วฉันก็เป็นตัวป่วนเป็นแค่งานหาเลี้ยงชีพ ผมก็ทั้งแสดงตลกให้ <laughs> ลงมานี่แหละ อ่านไม่ค่อยถนัดเลยเว้ยอเล็กซ์ โอ้ นี่คือชื่อตัวร้ายใช่ไหม อเล็กซี่นะครับผม ฉันมีสิ่งที่ฉันต้องการแล้ว และฉันจะมีเวลามาเล่นเกมกับแกด้วยเว้ย ก็คือบอสตัวนี้ก็จะเป็นคนธรรมดานะรู้สึก
I didn't even get to try out my new material on you yet.
เอ้า หืม โอ้ my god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  อะไรวะเนี่ย มุมกล้อง อยู่ไรครึ่งวิ ต้องสงสัย mission จะ fail นะครับ เฮ้ย ยังโหยังหลอกนาย ตราบใดที่เรายังแบบ ขึ้นไปดิ โอเค มา ได้แล้วเว้ย ฉันอยากจะอยู่แกต่อไปไอ้พวกไต่กำแพง แต่ฉันต้องรีบไป
About to be delayed.
มันถูกทำลายดีนะ แต่เช้าเนี้ย อือหือโดดอย่างกับกัปตันอเมริกา แกคิดว่าตลกมากหรือไงวะ
There's too much at stake.
ไปด้วย
Take a break now.
โอเค ถือว่าเป็น free running ไปในตัว <laughs> เฮ้ยจะทำเลยวงนั่นจะดีมาก ปึ๊บไอพวกไต่เหรอ <laughs> ไอพวกไต่ตึก ไต่ตึกนี่ตุ๊กแกปะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไปไกลแล้ว โอเค แมงมุมไม่แมงมุมไต่ตึกไต่ตึก หรือจะ พลาดได้3วงพลาดไปแล้ววง <laughs> ว้าวพลาดไปแล้ววงหนึ่ง <laughs> น่าเลยพลาด3วงเฟลวะเนี่ย ปึ๊บ เอ้ยรู้สึกว่านี่จะเป็น quest final ปะ เฮ้ย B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  ใช่ปะวะ เอ เฮ้ย เอากดผิด <laughs> กดผิดปุ่มกดผิดปุ่มเอาโว้ตุ๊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 แต่ว้าวเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นไหม กระเป๋า เฮ้ย คุณหยุดอเล็กซี่ไว้ได้ ทำไมมันค้างอยู่อย่างนี้วะ เอา เฮ้ย จะหลุดไหมเพื่อน เดี๋ยว หลุดแล้วโอเค ต่อกันนะครับ <laughs> เมื่อกี้นี่มีค้างนิดหน่อย ไปกันต่อนะครับผม
Spider-Man.
สไปเดอร์แมน ยูฮู ให้พวกขอลายเซ็นนะครับผม สวัสดีเพื่อนสไปเดอร์แมนก็ถือว่าให้ลายเซ็นมานะให้ผมเซ็นตรงไหนดีโอ้ไม่นะพวกนั้นสไปเดอร์แมนเหรอแกมาทำอะไรวะเนี่ยโอ้เฮ้ยพวกแกอยากได้ลายเซ็นเหมือนกัน <laughs> ต่อคิวเลยสิ เรามีเรื่องกับผู้หญิงนี่เว้ยแต่ขอมีเรื่องกับแกก่อนโดนมาแล้วกันมาสิครับผมคุณคิดว่าผมคือใครผมคือสไปเดอร์แมนนะเว้ยสไปเดอร์แมนเฮ้ยกดถูกปะนั่นแหละโอ้อ๋อ เออ <laughs> เคาน์เตอร์ทันโว้ย มาตีหมูหน่อยตีหมูอ่ะเข้าใจว่าตีหมู เคาน์เตอร์มา เดี๋ยว ไม่ค่อยได้ combo เลยเพราะตั้งแต่เล่นจอยเอ้ย ผมชอบไปกดเคาน์เตอร์ไงเคาน์เตอร์มันก็เอ๊ะ combo มันหลุดเลยเห็นไหมถ้ากดเคาน์เตอร์เนี่ย เอ้ย วู้ฮู้ จัดการกำจัดศัตรูในเกม200คนโอ้นี่เราเล่นมา <laughs> นี่เรากำจัดไปแล้ว200คนแล้วเนี่ย เรียบร้อยแค่นั้นแหละ
But I doubt it.
เฮ้ยใครมันมานั่งอยู่ตรงนี้วะเนี่ย คุณหยุดอาชญากรไว้ได้ quest เพิ่มมา quest มันยังเพิ่มมาเยอะกว่า quest หลักอะคิดดูดิ ไม่นะอย่ายุ่งกับฉัน ไม่เอาหน้าคนสวยอย่ายุ่งกับเธอเลยอะไรช่างมันเถอะเราก็ตื้อมันเถอะ <laughs> มีหน้าที่ตบก็ตบนะครับผมเฮ้ย เดี๋ยวต้องปรับความเข้าใจใหม่ก่อนปึ๊บ เดี๋ยวบวบเคาน์เตอร์ มัน โอเคมา ฮึบเคาน์เตอร์ได้เอาโอ้ยชอบไปกด Y ตลอดเลย ฮึบ กด Y มา คือผมเป็นคนที่กดติดปุ่ม Y มากเลย เฮ้ย แล้วก็จากนั้นก็ spin อีกรอบหนึ่ง คุณช่วยชีวิตฉันไว้ฉันเข้าใจผิดมาตลอดเลยคุณคือฮีโร่ตัวจริง Let's go นะรู้สึกว่านั่นไงครับผม quest มาแล้วนะผมจัดการอเล็กซี่นั่นเอง ว้าว ถ้ามีอะไรจะใช้ก็วางไว้แล้วกันนะ เดี๋ยวทำให้ โอเค ปิดประตูด้วยนะ <laughs> ไม่ตัดออกนะครับ ปิดประตูด้วย มาเราไปสู้อเล็กซี่ดีกว่าครับผม ซึ่งแน่นอนว่าความคิดของผมก็อเล็กซี่การสู้ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับผม ก็คือแบบพี่แกก็เป็นแบบบอสตัวหนึ่งนะครับผม ที่แบบไม่ได้มีพลังพิเศษเหมือนไออิเล็กโตนะครับผม อิเล็กโตโคตรเกลียดเลยแบบ แบบ The Flash อะเร็วเหนือสายฟ้า เฮ้ย เขา cutscene เลย ไม่มีใครจะตรงเวลาไปกว่านี้ ตอนแรกเปลี่ยนจุดนั้นปุ๊บตอนนี้มาซวย ไม่รู้ว่าเจ้า เคเวนพฤติกรรมเขาจะเป็นยังไง เฮ้ย นายมายืนรอต่อแถวเพราะอยากฟังเรื่องตลกใช่ไหมสไปเดอร์แมนทำไมแกอยู่ตอนนี้ไม่ได้ ฉันจะไม่ปล่อยแกไป เป็นจลาจลที่ไหน นายพูดว่าจลาจลเหรอ ตลอนนี้หนังสือการ์ตูนเก่าตุ๊กตาล้มลุก หรือว่าจะเป็นอาวุธอานุภาพสูงล่ะ ก็ถ้ามีพูดจริง ๆ แล้วเรามาที่นี่เพื่อส่งแก้แค้นคำไมตรีเดี๋ยวแป๊บนึง ก็คือ โอ้ย เอาละสไปเดอร์แมนดูเหมือนแกจะมีปัญหานะรับผิดชอบแล้วนะ ฉันว่าฉันต้องไปขอตัวก่อนละ เฮ้ย นายอยู่ตรงนี้แหละ ฉันต้องการผู้ชม แต่อ๋อ อันนี้ผมรู้นะครับผม ก็คือเราอย่าให้ยายของอเล็กซี่มันหยุด โดยการกด LB นะครับผม จะเป็นการเสริมใยนั่นเอง ก็ถ้ามันพูดกันเร็วนะผม ถ้าผมแบบอ่านไม่ทันนะ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะมันพูดกันเร็วมากจริงๆนะผม ถ้าใครมาเล่น แล้วก็จะรู้เหมือนผมนะ ผมว่ามันพูดกันเร็วมากนะครับ S H H เออ อึบ เนี่ยผมชอบกด Y อ่ะ เฮ้ย Y เราต้องคอยติดใยให้อเล็กซี่มันด้วยนะครับผม ไม่งั้นอเล็กซี่หนีนะครับ ฮึบ คือแบบมันจะเป็นอะไรที่ก็ไม่ยากลำบากเท่าไหร่นะครับ ที่ผมเล่นรอบแรก แต่ครั้งนี้มาเล่นจอยไง <laughs> ก็เลยไม่ชินนะครับ โอเคมา combo กันต่อครับผม ฮึบ เออ คือแบบต้องยิงใหญ่เพื่อไม่ให้ combo มันหลุดอ่ะ ฮึบ โอ้ โดนแล้ว โอเค เคาน์เตอร์ได้ ได้อยู่ยังได้อยู่ ฮึบ อือหือ ต้องคอยดูสองอย่างนะครับผมเพิ่งแน่นอนว่าอาจจะสับสนหน่อยนะครับ <laughs> โอเค เฮ้ย ต้องต่อใหญ่แล้ว ขอเวลาต่อใหญ่แป๊บ <laughs> เอ้า กดเคาน์เตอร์แล้วนะ cancel counter เฉย มา ต่อ H H อย่าเพิ่งเคาน์เตอร์เพื่อนใจเย็น ฮึบ เคาน์เตอร์มา เคาน์เตอร์มา โอเคมา ตอนนี้ใจมาแล้ว มาตอนนี้ใจมาแล้ว ฮึบ ฮึบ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 ยิงไงหน่อยฮึบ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  ยิงใยหน่อยยิงใยหน่อยอะไรเงี้ย ขอเติมใยแป๊บฮึบเดี๋ยวอเล็กซี่มันหนีไปได้นะครับผมเดี๋ยวซวย <laughs> ฮึบเคาน์เตอร์เอชนั่นแหละดีมาก ไม่มีอะไรเจ๋งเท่านี้อีกแล้วเอชอเล็กซี่อย่าพึ่งนะเว้ย <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ขอยิงใยนะครับผมแล้วถ้าเรามันตีมาแล้วก็เคาน์เตอร์มันแค่นั้นแหละ ไม่ยากเลย ก็ยิงใยใส่อเล็กซี่มันแล้วก็จัดการต่อโอ้ แบบดิจิตอลด้วย เฮ้ยเมื่อกี้ผมกดเคาน์เตอร์แล้วนะ H H H ฮึบ นั่นแหละดีมากมาเป็น combo มาเป็น combo มาเป็น combo เอาดิ H มาเป็น combo มาเป็น combo มาเป็น combo H H ขนาดบอกว่ามาเป็น combo ยังได้แค่6เลยเนี่ย ยังได้แค่14เลยเนี่ยอือหืออือหือสุดยอดอือหืออือหือ H อืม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 วู้ฮู้ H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  แบะ ฮึบ ไม่เขาต้องไม่ทัน โอเคมาเสริมไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้น่าจะได้อยู่ครับผม โอเคมาเราจัดการมาต่อครับผม ก็คือแบบ quest นี้เสียเลือดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย H H H nothing selling H ถ้าเราไม่เคาน์เตอร์มันนี่แบบเราทำอะไรมันไม่ได้เลยเนี่ยตัวเนี้ย H H เฮ้ย ไปยิงใยก่อนเลย ยิงใยก่อนรอครับผม H รอมันมาแล้วก็จากนั้นก็ลุยครับผม นี่ครับผมคือหลักการนะผม เอ้ยเอ้ยโอ้ย ทำไมถึงรีบไปจังล่ะฉันคิดว่าเมื่อตอนนี้เราเจอเพื่อนกันแล้ว เราน่าจะเช่าหนังสือสักเล่มซื้อโซดาสักผลิตละ2 ขวดแล้วก็ แกน่าจะปล่อยฉันไปง่ายๆตั้งแต่แรกตอนนี้ฉันคงต้องสั่งสอนแกให้เคารพแล้วแหละ พี่จะสั่งสอนใครพี่ รู้ไหมนี่ใคร นี่สไปดี้นะเว้ยมา เราแค่เจอกับไอ้โง่ๆคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้เก่งอะไรมากเลยนะผม <laughs> มันก็แบบเนี้ยมันก็ฟื้นฟูเลือดได้ตลอดแค่นี้เราก็แค่แบบ combo มันไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้ยากเลยนะตัวนี้มันก็เหมือนดูเหมือนมันจะตีแรงนะแต่ว่าคือแบบถ้าเราต่อ combo กับมันได้มันก็คือแบบ มันจะกราบเลยนะ <laughs> แบบเนี้ยต่อ combo ไปเรื่อยๆ ต่อ combo ไปเรื่อยๆ <laughs> ต่อ combo ครับผมต่อเป็น combo เนี่ยแป๊ะ แป๊ะ
See you next time.
ขอบคุณสไปเดอร์แมนเดี๋ยวพาเจ้านี่ไปจัดการก่อน
Enjoy your stay
กินข้าวแดงให้อร่อยเพราะได้ชุดสีแดงของนักโทษมาแล้วนายก็ดูดีนะพอฉันไม่ต้องออกจากกลุ่มเมื่อไหร่ฉันจะเอาคำพูดแกมาพูดปาก
Just remember
อย่าลืมพวกซอสเผ็ดมาด้วยล่ะมันจะใส่รสแซ่บถูกปาก
Police were right.
พวกคุณตำรวจถูกของพวกนี้ถูกใช้ทางทหาร
I bet I know
และฉันพนันได้เลยว่าฉันรู้แน่นอนว่า อะไรฮะ ปราบอเล็กซี่ได้แล้วอเล็กซี่ซันเชสอ่ะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอเคก็ได้ตังมาอเล็กซี่ถูกปลดล็อกใน arena คุณจะต้องการปรับมือกับมันปรับมือกับมันหรือเปล่า เฮ้ยมีโปสเตอร์ของแบ็คแคทด้วยเดี๋ยวเราเช็คเวลาก่อน13 นาทีเดี๋ยวเราก็มาต่อกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวเรามาลองเปิด quest ที่3กันดูนะครับผมโอเคมาเปิด quest ที่3นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิด quest ที่3นะครับผมกันด้วย quest แรกผมยังจะอธิบายนะนอกจาก chapter ที่3แล้วผมก็ไม่คล่องเลยนะเพราะว่าผมเล่นถึงแค่ chapter ที่2แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับผมมาแล้วเราจะมา single player ใช่ไหมเฮ้ยเราจะ let's play ใช่ปะ let's play นี่มันคืออะไรวะเออช่างเถอะผมจะมาเล่นครั้งแรกแล้วกันมากำจัดสมาชิกแก๊งเอชมาเอชแบ็คแคททำไมทำอย่างนั้นนะแบ็คแคทเอ้ยคุณเห็นบอสเอ้ยคุณเห็นกล่องวะอาจจะเป็นกล่องระเบิดก็ได้เอชวู้ฮู้ตีกันตีตีร้องเหรอร้องฮึบเคาน์เตอร์แบบดิจิตอลฮะครั้งนี้เล่นได้เว้ยมาขอตีหมู่แล้วจากนั้นก็เอชเอชนี่ combo ตัวที่มันยังไม่ตายฮึบฮึบเป็นการต่อ combo ที่ดีมากนั่นแหละ38 combo พูดคุยกับแบ็คแคส
Aw, shucks,
ให้ตายสิไอแมงมุมฉันไม่รู้เลยแล้วเนี่ยว่านายเป็นห่วงฉันขนาดนี้
The wedding china.
อย่าเพิ่งคิดจะเลือกชำร่วยรายงานแต่งล่ะ
I want to know what else
ขอบคุณที่เธอให้ฉันก่อนหน้านี้ใช้ได้ฉันอยากรู้ว่าเธอมีข้อมูลอะไรอีกโดยเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวกับอาวุธใหม่ระบาดอยู่ในเมืองน่ะ
I suppose since
ในเมืองนายช่วยฉันฉันคิดว่าฉันสามารถบอกเรื่องเขาซุบซิบนินทากันเล็กๆน้อยๆให้คุณได้นะ
Harlem today.
ลูกน้องของซิลเวอร์แมนกำลังจัดการประชุมอย่างฮอมเลมในวันเขาเลือกกันว่าอาจจะเกี่ยวกับอาวุธก็ได้
Looks like Silvermane
งั้นดูเหมือนลูกน้องของซิลเวอร์แมนกำลังจะโดนแมงมุมบุกเข้าไปช้าแล้วแหละคุณช่วยแบ็คแคทเอาไว้พบข้อมูลใหม่ Quest อะไร ไม่ <laughs> ไม่ทำช่วงนี้ขี้เกียจเอ้ย มีอะไรปะไม่มีอะไรเลย คุณทำลายกล่องบรรจุอาวุธ1เต็ม15โอเคนะครับผมก็ได้กี่นาทีแล้วเนี่ย ได้กี่นาทีแล้วเอ่ย15สั้นไปไหมเอ่ย เฮ้ยผมรู้สึกว่าจะมี arena ใช่ปะไหนมันคืออันไหน arena ไป arena มิสเตอริโอ กระดานของสัปดาห์นี้ยังว่างอยู่ เฮ้ยถ้าเราจะเล่น arena ต้องทำไงอ่ะ คือผมอยากเล่น arena อ๋อสงสัย <laughs> เกมนี้ยังเล่นเถื่อนอยู่หรือเปล่าผมก็เล่นเถื่อนอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มซื้อเกมแท้ตั้งแต่ Minecraft Story Mode เลยแล้วกัน โอเคมาเรามาแจกลายเซ็นแฟนๆกันดีกว่า
You got it. But hey,
เต็มเหมือนกันแหละ
you know I'm a best-selling author under this mask. Here you go.
แฟนคลับจะไม่มีวันลืมคุณเลย เราเห็นหน้าตาแบบนี้หลายคนแล้วเนี่ย quest ขึ้น 6% แล้ว มันเราไปกันต่อเลยครับผม ชุบ เฮ้ยชึบอยู่บนตึก เดี๋ยวเรา landing ไปแบบเท่ๆแล้วจากนั้นก็แบ๊ไปเลยแบบนี้ <laughs> อย่างเมฟ มาขอ combo ขั้นเทพ คุณตกเป็นเป้าหมายเหรอมามีปืนแล้วไงมีปืนแล้วเจ๋งเหรอ <laughs> คุณตกเป็นเป้าหมายขึ้นมาเตะอีกสิครับ โอเคมา combo ขั้นเทพหน่อย ไม่ได้กดเคาน์เตอร์เลย มาโดนเขามาโดน combo เถอะ มาเรียบร้อย โอ้สไปเดอร์แมนขอบคุณมากฉันกลัวมากเลย คุณช่วยชีวิตพลเมืองไว้ โอเคมาช่วงนี้ก็ quest เสริมรัวๆนะครับผม ไปช่วงนี้ก็ quest เสริมรัวๆไม่มีอะไรมาก ผมนี่แบบทำ quest เสริมรัวๆเลยครับ ไม่ทำก็ไม่ผ่านดิเป็นพี่น้อง <laughs> ไปแล้ววิ่งไปกันเลย
Purse snatcher heading northeast. Repeat. Purse snatcher heading northeast.
ปึ๊บ ทำไมพวกนั้นชอบวิ่งหนีมีอะไรเหรอครับ
Purse snatcher
โจรวิ่งราวมันเอากระเป๋าไปก็ประมาณนี้แหละ quest เดิมๆ เฮ้ยชึบ โอเค เฮ้ย มาผมแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ไป ลงครับผม landing เลย ไม่ใช่ landing ท่าซูเปอร์ฮีโร่นะ <laughs> คุณพบผู้ต้องสงสัย
Wonder what new comics come out this
อ้าว จับไม่ทันว่ะ เออ ผมไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้ว เพลงนี้ผมก็เล่นเบื่อๆเหมือนกันนะ ไอ้พวกไทม์โจมเรื่องราวเนี่ย
What are you, amateur? Where are we now?
เออนั่นแหละ ง่ายดี มาเรามาต่อ combo ขั้นเทพกันเลยดีกว่ามา ฮึ บเอาดิมา
Stay down and I'll stop punching.
โว้โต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 ว้า ว้าที่ก็ยังไม่เทพเท่าไหร่หรอกครับ พูดไปงั้นแหละ ฮึบ เอช เฮ้ย เอช เอช โอ๊ยทำไมมันเคาน์เตอร์ไม่ได้วะ กดเคาน์เตอร์ไปแล้วนะ มันอาจจะรับไม่ทันนะผมไม่ผมเจอโปสเตอร์แคทวูแมนอะเอ้ยไม่ใช่แบ็คแคท เดี๋ยววิ่งไปเอาเลย แบ็คแคทโปสเตอร์ 11แหละ เดี๋ยวอันนี้วิ่งไปก็ได้ quest นี้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้นะผมวิ่งสไปเดอร์แมนพี่แกวิ่งเร็วนะเนี่ย วิ่งเร็วอยู่วิ่งเร็ววิ่งเร็วกว่าแรกๆนะผมแรกๆนี่วิ่งอย่างกระเต่าเลย ฮึบ เดี๋ยว <laughs> วิ่งครับผมวิ่งเร็วมาก อย่างกับซอฟต์แวร์
Somebody take me to the hospital.
ฉันเจ็บฉันต้องไปโรงพยาบาล
Please help. I got hit by a
มอเตอร์ไซค์ชนเขา 1,000 กว่าเมตรอะ
delivery man on a bike. I think my
วิ่งไป จะถึงไหมล่ะ
Well, then allow me to deliver you to the hospital.
ผมต้องพาคุณไปส่งโรงพยาบาลนะแต่รู้สึกว่าวิ่งไปไม่คงไม่ทันแน่นอนครับผม โอเคทำ quest นี้ quest สุดท้ายแล้วก็จบคลิปกันดีกว่า ไปเลยเพื่อน 900 กว่าเมตรข้างหน้า 800 700 โอ๊ย ไปครับผม 700 กว่าเมตร 500 กว่าเมตร แล้วก็จากนั้นก็ 400 300 300 แล้ว 300 แล้ว 200 100 เหลือ 90 6 30 โอเค 4 เมตร ถึง
Oh, thanks, Spidey.
คุณคือซูเปอร์ ฮีโร่ตัวจริง
I always knew you was a hero.
คุณช่วยชีวิตพลเมืองไว้ เฮ้ย quest เสริม quest หลักมาแล้วเว้ย โอเคนะสำหรับวันนี้ผมกับเกม The Amazing Spider-Man ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในภาคต่อไป สวัสดีครับผม